มื้อนี้สิพามาเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวกันนะคะ อันนี้คือบักบวบ อันนี้อาจจะแก่แล้วล่ะค่ะ อย่างละนิดละหน่อยเฮ็ดข้างแบบง่ายๆนะคะ เอาไม้ไผ่เฮ็ดเป็นเสาสี่ต้นแล้วก็เศษตะข่ายนะคะ นี่ค่ะ หมักแตงก็มีค่ะ เก็บอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ไปเฮ็ดกับข้าว นะคะ นี่เลยก็ได้ค่ะ เอาผักไปเฮ็ดกับข้าวไปเฮ็ดลวกกับน้ำพริกนะคะ อันนี้กินบ่ทันเด้อค่ะ ก็เลยต้นสูงต้นใหญ่เลย นี่เอิ้นว่าซอมดอกนะคะ หม้อง อ่า จังหวัดอื่นหรือที่อื่นเอิ้นจั่งใดบ่ บ่แน่ใจคือกันค่ะ นี่จะเอาไปลวกกับน้ำพริกนะคะ นี่เราตัดออกนี่ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ระหว่างใบมันจะมีแหนงขึ้นมาจะโตขึ้นมาอีก เราก็เก็บได้อีกนะคะ เราบ่ต้องตัด บ่ต้องตัดจำต้นนะคะ ตัดเอาเฉพาะดอกมันนะคะ หม้องที่มันแตกเนาะ เดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาอีกค่ะ เราได้เก็บกินเรื่อยๆ โอเคค่ะ เอาพอกินนะคะ แล้วก็จะมีหมักแตงเราฝั่งทางนั้นค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสลัดคอสนะคะ อันนี้เป็นสลัดหอมนะคะ สลัดหอม ถ้าในต้นใหญ่เป็น มันแตงเขาบ่ บ่ค่อยงามปานใดเนาะ แต่ก็มีหน่วยพอได้เก็บอยู่ เอาอย่างละนิดละหน่อยไปเฮ็ดกับข้าวกันค่ะ